ไม่กล้าไปนะ
เดินไปเลย
ตรง
เดี๋ยวกูจะโชว์โชว์เอล
เที่ยวไม่ได้เล่นแล้วกูดูทรง
พีทดูนี่นะ
ดูอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมามา
อยู่อย่าเพิ่งไป
เชี่ย เป็นหัวล่ะ
อ๋อกูโยนให้มึงเองแหละ
ไม่รู้
นี่บีมมึงดูเพื่อนกูนี่อาโลห้าห้าห้ามึงดูปิงมันด้วย
เมาส์กูกา
แม่งเป็นร้อยเลยเชี่ย
เหี้ย
เดี๋ยวสุดยอด
แล้วมึงไม่เลือกเซิร์ฟเป็นสิงคโปร์ไอ้สัตว์
เอ
อ่ะ
แค่นั้นแหละเหี้ย
เขียวหมดเลยเขียวหมดเลย
แก้ไอ้
เอ้ยแล้วปก Discord ไอ้เหี้ยพีโคตรเหี้ยเลย
เขาจ้องจะเล่นคุณ จัดรัน
ประตูประตูประตู
เนี่ย
อุ้ยอีสวย
วันนั้นเมโลเมดี
เออมึงฆ่ามันสักทีเหอะพี่ที่กูเห็นมันยิงกับมันมาเป็นปีแล้วเนี่ย
เน็ต เน็ตเน็ต
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเน็ตแม่ง
แม่ง
โอ้โหแม่งวาร์ปไอ้สัตว์เน็ตแม่ง
มีปะไม่มีวะ
อุ้ยเหี้ย
ไม่เชื่อไม่จอด
จำสแก
ไปดรอปไปดรอปไปดรอป
โอ้ยอย่าตายขอขอขอฮิว ฮิว
ยู
เฮลลี่ ได้เฮลแรง
มึงก็อยู่นิ่งๆให้กูฮิวสิล่ะไอ้
ไอพีทไอสัตว์แล้วไม่บอกกูด้วย
เออกูว่าแล้ว
เอาไม่รู้
เอ้ยหลัง
กูบอกแล้วมึงเครียดแน่
กูจะมีดมันกูจะมีดมันเก็บออฟกูเก็บออฟ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ดูกูสอนมึงแฟดมึงมึงจะไปก๊อตแฟดวันนี้เลยเว้ย
เฮ้ยมึงไม่ต้องห่วง ด้วยความมากฝีมือด้านการ
ไม่ต้องพูด มึงไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตากูสีฟ้าเลยสัตว์ตากูสีฟ้าเลยเหี้ย
ด้วยความแฟดมั่วด้วยความแฟดมั่วของมึงอยู่แล้วนะพี่
กูบอกแล้วให้แฟดอีกลูกไอ้เหี้ยโดนเม็ดเดียวเลยสัตว์
เอเคเข้าหัว
มาทางไหนอ่ะบีเหรอ
ลอง บีบีบี
บี
บีบีบี
กูไม่กล้าไป
ไม่กล้าไป
เดินไปเลย
ตรง
เดี๋ยวกูจะโชว์โชว์เอล
เที่ยวไม่ได้เล่นแล้วกูดูทรง
พีทดูนี่นะ
เอ้ยมามา
อยู่อย่าเพิ่งไป
เชี่ยยังไม่โดนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมันเดินยาทูก้าโดนกูโนสโคปไปสองตัวไอ้สัตว์
ไอ้ริวยังไม่ได้ไฟ
มันเลยแต่กู
โอ้ยเหี้ย
เรียบร้อยแต่
โคตรเท่ไอ้เหี้ยเท่จริงเมื่อกี้ เออไม่ถึงไอ้ตา
ไม่ใช่
หลบ
ใครบินโดรนด้วยเหี้ย
มึงอ่ะเฮ้ยใครวะ
กูกู
ผ่านกูได้ผ่าน สวย
อะไรกันนี่
ว่าละ
ไอ้ที่ก็ไอ้ม้ามันก็ยิงลูกเลย
ขอยิงเหรอยิงลูกอ่ะยิงได้เหรอ
เออมันมันยิงได้ลูกมันจะหายแฟด ตรงนั้นแหละไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ เนี่ย
เฮ้ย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 
หลังเข้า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 โอเมนโอเมน
เอาโชว์โชว์
ซี่กูซี่
โอ้ยพีท โอ้ยพีทกูอยากเอาสไลด์มาล้างเท้าอ่ะพีท
หมอก็หมอไอ้สัส ไม่ตาย มันกระซิบอยู่ข้างหูไงเหี้ย
เฮ้ย
อยู่
เป็นล่อไอ้เหี้ยยัดยัด
อยู่หลังอยู่หลัง
อ้าวกดผิด
ไอ้เหี้ยแล้วมึง
นี่นี่นี่มากูมากูมากูมาร์คไม่ใช่ยิงกูนะยิงมาร์ค
เออเออตายแล้วตรงนั้นตายแล้ว
ไอ้เหี้ยจะกด C ไอ้สัสกดไปโดน X
กดอันตีเฉย
โอ้ยเก็บไว้เล่นสักหน่อยเถอะไอ้สัสเอ้ย หนังนะ
อุ้ยหูหลัง
เห็นละเห็นละ
สองสองเออสวยเพื่อน
อ้าวเหี้ยไม่เหลือนะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันสี่ทุ่มยี่สิบละ
อะไรนะบี
เราจะไปนอนแล้วใช่ไหม
ก็
ได้เลยเพื่อนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูปิดเกม
โอเค
โอ้ย
เออฟัดสวย มุมเดิมที่เดิม
กล่องในรู
เฮ้ยต้นไม้ขึ้น
แกแกแก โหพ่อมึงไอ้สัสกูว่าแล้วทำไมยิงกูแม่นจัง
ย่อ
เฮ้ยเอาเรื่อง
ไอ้เหี้ย
แม่เย็บ
กูว่า
อ๋อเอ็ดกูจบแล้ว
ยังไงมันจะใน
ไม่ได้ไม่ได้ยิงมันไม่ได้นอกจากมึงจะล่อให้มันหมดอ่ะกระสุนอ่ะมันเหลืออีกนัดเดียว
เชี่ยพวกเกมนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเอาเลยเหรอ
โอ้หมด
ตัวเดียว ตัวเดียว สวย
โอเค ไอ้โดนอยากนอนอ่ะกูเลยเมมไปนิดนึง จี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 